สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่ดาวจะพาทุกคนมาปลูกต้นทานตะวันกันนะจ้าทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า สวัสดีจ้าวันนี้ก็กลับมาพบกับเกษตรผสมผสานเกษตรสวนบ้านบุญนะคะ และคุณแม่ยุคใหม่บายแม่ดาวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนวันนี้แม่ดาวจะพาทุกคนไปปลูกต้นทานตะวันกันนะคะ ตรงนี้เป็นที่ที่แม่ดาวอนุบาลไว้นะคะ อย่างที่ใครเคยติดตามแม่ดาวนะคะ ต้นไม้หลักนะคะที่แม่ดาวปลูกไว้นะคะ แล้วก็ความกว้างของหลุมโดยประมาณ 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะคะ ทุกคนแล้วก็รอบต้นเนี่ยแม่ดาวก็จะ เอาต้นผักนะคะ ที่อายุสั้นนะคะ เอามาไว้ปลูกกินนะคะ เช่นพริกมะเขือเทศนะคะ หรือว่าถั่วฝักยาวเหมือนที่แม่ดาวปลูกไว้ด้านข้างนี้นะคะ แล้วก็บริเวณรอบต้นเนี่ยก็ยังจะเป็นที่อนุบาลของ ดอกไม้ที่เราจะเอาไปปลูกได้อีกด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าดินตรงนี้มันจะเป็นดินดำนะคะ ก็คือดินที่แม่ดาวเอามาถม หลังจากที่แม่ดาวเอาต้นทานตะวันที่โตแล้วนะคะ ไปปลูกทางด้านนู้นนะคะ ทุกคน ทางด้านนู้น นี่นะคะ แม่ดาวก็เลยเอาดินตรงนี้มากลบให้เขานะคะ แล้วก็ต้นทานตะวันต้นนี้นะคะ แม่ดาวมองว่ามันยังเล็กอยู่นะคะ ถ้าย้ายไปก็อาจจะทำให้เขาตายได้นะคะ แม่ดาวก็เลยย้ายเฉพาะต้นที่ใหญ่ไปนะคะ แล้วก็เอาดินมากลบแล้วเดี๋ยวแม่ดาวจะมารดน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน นี่นะคะ ต้นถั่วของแม่ดาวนะคะ นะคะ อันนี้เป็นถั่วแบบต้นนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะเขาออกฝักแล้วค่ะทุกคนไป เราไปด้านนู้นกันเลยจ้า นี่จะเป็นคุณนายตื่นสายรอบๆนะคะ ที่แม่ดาวเคยบอกทุกคนว่าแม่ดาวปลูกแทนหญ้านะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหญ้าจะมีเต็มรอบต้นไม้หลักของเรานะคะ แล้วทีนี้มันก็จะทำให้ดูไม่สวยงามแม่ดาวก็เลยจะเอา ต้นคุณนายตื่นสายนะคะ เอามาทดแทนหญ้านั่นเองค่ะ ถามว่ามีหญ้าไหมมีนะคะ ทุกคนแต่ว่ามีน้อยค่ะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยค่ะมีค่ะ แต่ว่ามีน้อยนะคะเนี่ยมีอยู่นะคะ ทุกคน แต่ว่าเขาก็จะถูกกลบโดยพื้นที่ของคุณนายตื่นสายนะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็มีหญ้าอยู่ประปราย แต่ก็ทำให้สวยงามมากกว่าที่จะปล่อยทิ้งให้หญ้าเขาขึ้นเต็มนะคะ เวลาเรารดน้ำหญ้าเขาจะชอบค่ะ เนี่ยแม่ดาวมีการปรับเปลี่ยนทางเข้าแล้วนะคะ ทุกคนจากเมื่อก่อนทางนี้นะคะ เข้าไป เข้าสวนไปนะคะ จะมีต้นไม้ ตอนนี้เริ่มเยอะมากขึ้นแม่ดาวก็จะเอาต้นไม้ไปไว้ รอบรั้ว ของเรานะคะ รอบสวนของเรานะคะ ด้านนู้นนะคะ ทุกคนเพราะว่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็น น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทุกคน ทางเข้าของเรา นี่ก็จะเป็นต้นมะม่วงที่แม่ดาวมาลงใหม่นะคะ พร้อมกับมะเขือเทศ แล้วก็มีคุณนายตื่นสายล้อมรอบเช่นกันนะคะ ทุกคนเห็นไหมมีหญ้าอยู่นะคะ แต่น้อยค่ะ ไปด้านนี้กันเลยจ้าทุกคน ด้านนี้เป็นคุณนายตื่นสายที่แม่ดาวเคยปลูกไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะ แห้งนิดนึง เพราะว่าน้ำอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าหนาวนะคะ เดือน กลางเดือนมกราแล้วนะคะ 65 นะคะ ทุกคน อันนี้คือต้นที่แม่ดาวย้ายมานะคะ แม่ดาวย้ายช่วงเช้านิดนึง 9 โมงนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเย็นจะไม่ค่อยสะดวกแล้ว เพราะว่าทำไปรับน้องกลับจากโรงเรียนแล้วก็ทำกับข้าวนะคะ นี่นะคะ ทุกคน อันนี้แม่ดาวย้ายมาแล้ว มาปลูกนะคะ ต้นเขาก็จะสูงประมาณ 50 เซนโดยประมาณนะคะ อันนี้หัวเข่าแม่ดาวนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็แต่ละหลุมนะคะ แม่ดาวจะอธิบายเนาะ เพราะว่าขาตั้งกล้องแม่ดาวเสีย แม่ดาวก็เลยใช้วิธี โดยการที่ปลูกแล้วนะคะ แล้วก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ แม่ดาวใช้ส่วนผสมนะคะ จะมีขี้เถ้านะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีดินปลูก แล้วก็จะมีขี้ไก่นะคะ ผสมกัน ถ้าใครมีขี้วัวก็ใช้ขี้วัวขี้ควายได้นะคะ แม่ดาวมีขี้ไก่ก็เลยใช้ขี้ไก่นะคะ ทุกคน แล้วก็ผสมไปด้วยดิน ของขุยไม้ไผ่ด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวอันนี้แม่ดาวลงหลุมไว้หมดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีตัว หน้าดินก็จะกลบด้วยหน้าดินของ ฟางนะคะ ฟางที่ผสมดินนะคะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกต คือฟางตรงนี้อะค่ะ เนี่ย คือแม่ดาวย้ายเขาออกไปจริงๆเขาจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ แม่ดาวย้ายเขาออกไปแล้วเขาก็จะเป็น หน้าดินก็จะมีฟางร่วงอยู่ผสมกับดินนะคะ ซึ่งทำให้หน้าดิน ค่อนข้างมีคุณภาพนิดนึงนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ดังนั้นคือ ดินข้างล่างเนี่ยจะเป็นดินแข็งนะคะ ดินแข็งเหมือนด้านนี้นะคะ สีแดงเป็นกรวดนะคะ อันนี้เราก็เอาฟางมาผสมแล้วก็มีพวก ปุ๋ยนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ตอนนี้9โมงแล้วน้องเขาอาจจะเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำเขากันนะคะ ทุกคน รดน้ำนะคะ แม่ดาวใช้สายยางเลยนะคะ ทุกคนเพื่อความสะดวกนะคะ แล้วก็ เคล็ดลับเพิ่มเติมนะคะ เราปลูกช่วงเช้านะคะ เราต้องรดให้เขาค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ ค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขา ดินเขาแข็งค่ะ แล้วก็ปลูกช่วงเช้า แต่จริงๆ ถ้าให้แม่ดาวแนะนำนะคะ เราควรที่จะปลูกช่วงเย็นจะดีกว่านะคะ เพราะว่า ถ้าช่วงเย็นเนี่ย แล้วช่วงรอยต่อเขาก็จะเป็นช่วงกลางคืน ก็จะทำให้ต้นเขาชุ่มชื่น แล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นนะคะ ทุกคน แต่นี้แม่ดาวสะดวกช่วงเช้านะคะ ก็เลยต้องมาปลูกช่วงเช้านิดนึงนะคะ ทุกคน ช่วงเย็นต้องทำกับข้าวให้น้องๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคน อย่างเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าหน้าดินก็จะมีฟางที่เป็นขุยๆอยู่นะคะ ส่วนด้านนี้คืออะไร อันนี้ก็คือต้นมะม่วงนะคะ ทุกคน ซึ่งต้นมะม่วงนะคะแม่ดาวให้ดูนี่ ที่แม่ดาวเอาคุณนายตื่นสายมาปลูกเช่นกันนะคะ ปลูกแทนหญ้านะคะ ทุกคนนี่ด้านนี้เห็นไหมแม่ดาวเคยถ่ายคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะแม่ดาวอ้อมมาดู เนี่ยก็จะมีต้นถั่วค่ะ ตอนนี้ถั่วเขาก็ได้ฝักสวยแล้วนะคะ ทุกคน มีพริก อันนี้พริกนะคะอันนี้พริก อันนี้ต้นถั่วนะคะ แม่ดาวให้ดูนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย แม่ดาว ซูมให้ชัด นี่นะคะ ทุกคน เนี่ยถั่วฝักยาวนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคน เนี่ยนิ้วก้อยแม่ดาวนะคะ เนี่ย อันนี้กินได้ผัดได้แล้วนะคะ ทุกคนตำส้มตำได้ นี่นะคะ อันนี้ปลูกง่ายค่ะ ทุกคน ถ้าเป็นประเภทของถั่วนะคะ แล้วก็อันนี้ แมลงก็ไม่ค่อยกวนใจเท่าไหร่นะคะ มีปะปายบ้างเพื่อนๆดู แต่ว่าฝักน้องเขาสวยนะคะ ทุกคนดู อันนี้แม่ดาวปลูกทานตะวันนะคะ แต่ว่า อยู่ใกล้กันเนาะแม่ดาวก็เลยมาแบ่งปันแนะนำกันอีกทีหนึ่ง ในนี้เดี๋ยวแม่ดาวจะรดซ้ำนะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ รดซ้ำเพื่อที่จะให้เขาชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ นะคะ รดไปเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะแฉะมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขาต้องการน้ำเพราะว่าเราปลูกช่วงเช้านะคะ รดไปเยอะๆเลยค่ะ ประมาณนี้แม่ดาวจะรด2รอบ นะคะ รดไปเลยนะคะ เรารดทั้งต้นไปเลยค่ะ เพราะว่าด้านบนเขาก็เหี่ยวนะคะ เราก็รดเขาไปเลย ค่ะ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะ มันก็จะดูโล่งๆนิดนึง พอเวลาแม่ดาวมาถาก หญ้าออกแล้วนะคะ เราก็จะทำให้ดูโล่ง เดี๋ยวแม่ดาวจะมาทำคลิปต่อไปนะคะ ก็คือตรงบริเวณนี้นะคะ แม่ดาวก็จะเอาคุณนายตื่นสายมาปลูก ให้น้องเขาขึ้นอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นการป้องกันหญ้านะคะ ไม่ให้หญ้าขึ้นนะคะ หรืออาจจะขึ้นแต่ขึ้นน้อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าหญ้าขึ้นแล้วจะไม่ค่อยสวยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้น้องเขาจะชุ่มชื่นและ นี่นะคะ กิจกรรมที่แม่ดาวอยู่บ้านนอกเหนือจากตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้น้องให้คุณพ่อไปทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมาซักผ้า นะคะ มาซักผ้ามาทำความสะอาดบ้านมาล้างจานนะคะ แล้วก็แบ่งเวลานะคะ มาปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะคะ มาปลูกต้นไม้มาปลูกดอกไม้ที่เราชอบ หรือที่เราชอบกินนะคะ ทุกคน อันนี้ก็แต่ละคนก็อาศัยเวลาแล้วแต่สะดวกนะคะทุกคน บางคนอยู่บ้านพักนะคะ บ้านพักหรือว่าแฟลตอพาร์ตเมนต์ ที่แคบๆนะคะ ก็ลองใช้กระถางดูนะคะทุกคน แต่ก็ลองเพิ่มกระถางความกว้างของกระถางนิดนึง ถ้าเราปลูกต้นใหญ่นะคะ นี่นะคะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนแม่ดาวก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ นี้แม่ดาวก็มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ ถึงวิธีการปลูกต้นทานตะวันของแม่ดาวนะคะ ว่าใช้ดินอะไรใช้ปุ๋ยอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะทุกคน ต้นทานตะวันของเรา เดี๋ยวแม่ดาวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ เมื่อน้องเขาเติบโตขึ้นแล้วก็มีดอกนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่ดาวต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ยังไงช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ช่วยแนะนำแม่ดาวได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ